เป็นข่าวช็อกแบบไม่ทันตั้งตัวของนางเอกแถวหน้าของเมืองไทย พิงกี้สาวิกาชัยเดช คุณแม่และพี่ชาย ที่ถูกคุมตัวเข้าเรือนจำทันที หลังศาลไม่ให้ประกันตัว เนื่องจากตกเป็นจำเลยคดีแชร์ลูกโซ่ Forex-3D ที่มีอัตราโทษสูงและผู้เสียหายเป็นจำนวนมากโดยหลังจากข่าวช็อกนี้เผยแพร่ออกไป ด้านโอทีรัฐนิน ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของพิงกี้สาวิกามากกว่า ยี่สิบ ปี และเป็นแก๊งเดียวกับแตงโมภัทรธิดา นางเอกชื่อดังที่เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้ ออกมาโพสต์ให้กำลังใจพิงกี้แม้จะทราบว่าโพสต์ดังกล่าวพิงกี้ไม่ได้เห็นข้อความนี้เนื่องจากถูกควบคุมตัวระหว่างการพิจารณาคดี แต่ก็หวังว่าขอให้สักวันข้อความนี้ไปถึงเพื่อน ให้เพื่อนรู้ว่ายังมีเพื่อนคนนี้อยู่ตรงนี้เสมอ แถมเพื่อนสนิทพิงกี้ยังได้ออกมาเล่าผ่าน Facebook ส่วนตัวถึงเรื่องที่พิงกี้ตกเป็นจำเลยในคดีแชร์ลูกโซ่ Forex-3D โดยเพื่อนสนิทพิงกี้บอกเอาไว้ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันละเอียดอ่อน เพราะมี detail อีกมากมายที่สังคมภายนอกไม่ทราบ และผมไม่สามารถเล่าได้ เพราะยิ่งเล่าก็จะยิ่งกระทบกับบุคคลที่กี้รักมากที่สุด ซึ่งข้อมูลเชิงลึกนี้มีหลายคนที่สนิททราบกันดีว่าเกิดอะไรขึ้น แต่บอกได้แค่ว่าเหตุการณ์นี้กี้น่าสงสารมาก มันยิ่งกว่าละครเรื่องดาวพระศุกร์ที่เพื่อนเคยแสดงเป็นร้อยเท่าโดยตัวผมยังเชื่อมั่นในตัวกี้มากว่าหลายอย่างที่เกิดขึ้นเกิดจากบุคคลใกล้ตัวที่กี้รักและเคารพมากๆ กี้ไม่รู้กฎหมายขอบเขตความรับผิด รวมถึงกี้ไม่รู้จักธุรกิจ Forex ดีพอ และการลงทุนเทรดทุกแพลตฟอร์มต่างๆ เห็นได้จากทุกครั้งที่ผมโพสต์เรื่องหุ้น ซึ่งพิงกี้มักจะเข้ามาคอมเมนต์สอนเล่นหน่อย พร้อมติดแฮชแท็กวอนไปถึงสินค้าทุกตัวอย่าเพิ่งถอดพิงกี้ออก และขอศาลท่านเมตตาเพื่อนด้วย ในขณะที่พิธีกรชื่อดังมดดำได้เผยถึงสภาพจิตใจของดาราสาวว่าพิงกี้ร้องไห้และเริ่มเครียดแล้ว แล้วก็พยายามไม่เครียดมากเพราะว่าอยู่กับคุณแม่ โดยตอนนี้ได้ปรึกษาทนายให้ขอยื่นประกันตัวอีกครั้ง เนื่องจากคนในบ้านถูกควบคุมตัวที่เรือนจำทั้งหมด จึงทำให้ยังไม่ได้มีการแต่งตั้งทนายอย่างเป็นทางการเช่นเดียวกับแอนนาที่ออกมาเคลื่อนไหวด้วยการโพสต์คลิปของพิงกี้ที่มีใบหน้าเครียดเศร้าและบางช่วงเหมือนจะร้องไห้ พร้อมข้อความว่ามาเจอคลิปนี้จุกในอกแต่พอตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นคลิปเก่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งพิงกี้ได้นำเอกสารการเงินเข้าชี้แจงต่อ ดี เอส ไอ ในฐานพยานคดี Forex-3D
ขอบคุณที่รับชมคลิป อย่าลืมติดตามสาระดีๆทางข่าวสดทุกแพลตฟอร์ม หรือติดต่อโฆษณาได้ที่ด้านล่างนี้นะคะ และตอนนี้แฟนๆข่าวสดสามารถส่งดาวมาเพื่อ support พวกเราได้แล้วนะคะ